ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบนะคะ การประเมินการเขียนตามคำบอกนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ คำนะคะ ใครที่เตรียมสมุดแล้ว ก็ให้เขียนวันที่เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเขียนหัวข้อว่าเขียนตามคำบอกนะคะ จากนั้นก็ไล่ลำดับตัวเลขไปเลย ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบนะคะ ครูจะออกเสียงนะคำละสองครั้งนะคะ จับเวลาคำละหนึ่งนาทีนะคะ ยี่สิบคำ ยี่สิบคะแนน คำละหนึ่งคะแนนนะคะ เป็นบททดสอบเนาะ ห้ามทุจริตหรือคดโกงใดๆนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเนาะ อ่ะ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง คำว่า สวดมนต์ สวดมนต์คำที่สอง คำที่สอง คำว่า ลายเซ็น ลายเซ็นคำต่อไป คำที่สาม คำว่า รื่นรม รื่นรมคำที่สี่ คำว่า อนามัย คำที่สี่ คำว่า อนามัยคำที่ห้า คำว่า ระหกระเหิน ระหกระเหินคำที่หก คำว่า โปรตีน คำที่หก คำว่า โปรตีนคำที่เจ็ด คำว่า เหยียดหยาม เหยียดหยาม ฟังช้าๆชัดๆนะคะ คำที่เจ็ด คำว่า เหยียดหยามคำต่อไปคำที่แปด สงบเสงี่ยม สงบเสงี่ยมต่อไปข้อที่เก้าค่ะ รักษาการ รักษาการ ต่อไปข้อที่สิบ ข้อที่สิบ คำว่า ยี่ห้อ ยี่ห้อ คำต่อไปคำที่สิบเอ็ด คำว่า หรรษา หรรษา คำที่สิบสอง คำว่า วัชพืช วัชพืช คำที่สิบสาม คำว่า ธุรกิจ ธุรกิจ คำต่อไปคำที่สิบสี่ คำว่า กฐิน กฐิน คำที่สิบห้า คำว่า สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษ คำที่สิบหก คำว่า พันไม้ พันไม้ คำที่สิบเจ็ด คำว่า เยอะแยะ เยอะแยะ คำที่สิบแปด คำว่า หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ คำต่อไปคำที่สิบเก้า คำว่า สู่ขวัญ สู่ขวัญ คำสุดท้ายคำที่ยี่สิบนะคะ คำว่า สงกรานต์ สงกรานต์ เมื่อนักเรียนเขียนครบทั้ง ยี่สิบ คำแล้ว เดี๋ยวเรามาตรวจ คำถูกกันนะคะ